ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Auto Center แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก สำหรับใครที่หลงใหลในโลกของยานยนต์ ช่องนี้คือที่ที่คุณไม่ควรพลาด และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV สายลุยที่มาแรงที่สุดในปีนี้นั่นก็คือ Ford Everest สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดประเทศไทยและระดับโลก Ford Everest สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความแข็งแกร่ง ดุดันและความทันสมัยโดยภายนอกนั้นมาพร้อมดีไซน์ที่ดูล้ำอนาคตแต่ยังคงความบึกบึนสไตล์อเมริกัน ตัวรถมีโครงสร้างที่ใหญ่มากขึ้น เส้นสายดูเฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำแบบฮันนี่คอมพร้อมโลโก้ Ford และสัญลักษณ์ Wildtrak ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทรงพลัง ไฟหน้าแบบเลดทรงตัว C พร้อมระบบไฟหน้าอัตโนมัติให้ทั้งความปลอดภัยและความหรูหราในเวลาเดียวกันเมื่อมองด้านข้างจะเห็นล้ออัลลอยขนาดใหญ่และช่วงล่างที่สูงขึ้น ซึ่งช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่สมบุกสมบันทำได้อย่างมั่นใจ บันไดข้างและราวหลังคาก็ถูกออกแบบให้พร้อมสำหรับการใช้งานจริง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่น สองพันยี่สิบห้า ก็คือความสมดุลระหว่างการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกถนนทางด้านท้ายรถ Ford Everest สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมไฟท้ายเลดรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้นกันชนท้ายดูแข็งแรงและเน้นเส้นสายสปอร์ตแบบพรีเมียม ท่อไอเสียคู่เพิ่มความดุดันและกลิ่นอายของรถยนต์ระดับสูงเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราระดับ SUV พรีเมียมที่แท้จริงเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มในสไตล์ Wildtrak ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่มีโลโก้ Wildtrak แสดงถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่นนี้ด้านระบบเสียงมากับลำโพงคุณภาพสูงที่ให้เสียงชัดลึกครบทุกมิติในด้านของเทคโนโลยี Ford Everest สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มไม่แพ้รุ่นใดในตลาดระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การขับขี่ปลอดภัยและง่ายขึ้นมากเหมาะกับทั้งผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือผู้ที่ต้องการรถสำหรับเดินทางไกลอย่างมั่นใจทางด้านสมรรถนะ Ford Everest สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หรือรุ่น วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ในบางตลาด ซึ่งให้กำลังและแรงบิดที่สูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประสิทธิภาพสูงสุดระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมีโหมด Terrain Management ที่สามารถเลือกได้ตามลักษณะภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหินทรายหรือโคลนสิ่งที่ทำให้ เอเวอเรสต์ สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจาก SUV อื่น ๆ คือความสามารถในการผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในรถคันเดียวเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองใหญ่หรือการผจญภัยกับครอบครัวในวันหยุดยาว โดยยังคงความปลอดภัยความสะดวกสบายและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยีและความสามารถในการลุย Ford Everest สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง ด้วยมาตรฐานระดับโลกและการออกแบบที่เน้นผู้ใช้งานจริง Ford พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเข้าใจความต้องการของผู้ขับขี่ยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Auto Center ของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถใหม่ รีวิวจริงจากผู้ใช้และเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับโลกของรถยนต์แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ